สวัสดีค่ะ วันนี้จาจะชวนเพื่อนๆมาทำพาสต้าซอสครีมเนื้อกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เรามีพริกไทยดำค่ะ ซีอิ๊วดำ วิปครีมสดค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็มีเนย แล้วก็คนอรสเนื้อค่ะ ส่วนชีสวันนี้เราใช้เป็นชีสพาเมซานแล้วก็เชดด้านะคะ ส่วนใครชอบชีสอะไรก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ base จะเป็นพาเมซานนะคะ มีพาสต้าเพนเน่ค่ะ แล้วก็พริกปาปริก้านะคะ วันนี้จะใช้สีเหลือง ทุกคนจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ เห็ดแชมปิญองค่ะ หอมใหญ่หั่นเต๋า อันนี้ประมาณครึ่งหัวนะคะ เนื้อค่ะ วันนี้จะใช้เนื้อส่วนริบอายค่ะ จะวอร์มกระทะร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่เนยนะคะ หอมแล้วอะ <laughs> หอมเลย เราจะผัดหอมให้เขาสุกใสนะคะ พอหอมใสแล้วเราก็จะใส่เนื้อนะคะ พอเนื้อเขาสุกประมาณนึงนะคะ จาก็จะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่คนอเนื้อนะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราแค่อยากให้เนื้อมีรสชาติเฉยๆเติมน้ำลงไปเล็กน้อยด้วยค่ะ ผัดให้คนอร์ละลายนะคะ เดี๋ยวจาจะเติมน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตุ๋นไว้สักหน่อยนึง จริงๆความจริงแล้วจาใช้เนื้อริบอายเนี่ยไม่ต้องตุ๋นก็ได้นะคะ แต่ว่าจาอยากให้เขานิ่มสักหน่อยนะคะ ก็เลยว่าจะตุ๋นสักหน่อยนึงก็อันนี้ก็แล้วแต่เนื้อของทุกคนเลยนะคะ ว่าใช้เนื้อส่วนไหนเหนียวหรือไม่เหนียวนะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นเขาไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวเราไปต้ม เส้นพาสต้าเพนเน่รอค่ะ ตอนนี้จาก็จะมาต้มเส้นพาสต้ากันนะคะ ให้ทุกคนต้มตามกล่องบรรจุภัณฑ์ของเขาเลยนะคะ ของจาเป็น สิบเอ็ด นาทีนะคะ ในน้ำเนี่ยจาใช้เกลือเล็กน้อยแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนื้อของจาก็ได้ที่แล้วนะคะ จาใช้เวลาตุ๋นไฟอ่อนไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เนื้อของทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวจาจะมาปรุงรสนะคะ พริกไทยดำค่ะ จะใส่ทีละนิดเอาแล้วกันนะคะ เราสามารถเติมได้นะคะ แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ เราเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ ถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าจะใส่อะไรเท่าไหนก็ค่อยๆปรุงไปได้นะคะ เดี๋ยวจาว่าจะใส่ซีอิ๊วดำอีกสักเล็กน้อยนะคะ ใส่วิปครีมค่ะ พอเดือดแล้วจาก็จะใส่ชีสนะคะ จะมีพาร์เมซานสองแบบนะคะ ก็จะใส่ทั้งสองแบบในตอนนี้เลย แต่เก็บเชดด้าไว้ใส่ทีหลังนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้จาชิมรสแล้วนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วจาก็จะใส่เพนเน่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จาก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เราจะไม่ให้เขาแห้งมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เชดด้าลงไปด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ ตอนนี้จาได้ปิดเตาไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากแต่งจานก็สามารถโรยหน้าด้วยพาสลีย์ได้นะคะ แต่ว่าจาไม่มีค่ะวันนี้ลืม ไปค่ะ พอดีจานึกได้ว่ามีโรสแมรี่อยู่ข้างๆพอดีเลยนะคะ ก็เลยจะใช้โรสแมรี่ตกแต่งแทนนะคะ